สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ๊ะ Siam Variety นะครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่กาดหลวงนะครับ อยู่ที่ใต้สะพานกาดหลวงตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้โอ๊ตมาซื้อดอกไม้นะครับ แล้วก็อ้อยไปถวายพระพิฆเนศที่บ้านนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นตลาดดอกไม้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบโซนนี้ซึ่งขายถ้าเป็นโซนนี้จะขายอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้นะครับฝนก็ตกพรำอีกแล้วนะคะพรุ่งนี้เรามาเช็คสภาพว่า ChiangMai น้ำจะท่วมไหมนะคะ ปกติแล้วนะครับ ตั้งแต่โอ๊ตอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มามีเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่2 ครั้งนะครับ ซึ่งยาวนานสักประมาณ1 อาทิตย์นะครับ น้ำท่วมกาดหลวงแบบว่าร้านผ้านี่ไม่ได้เลยนะครับ เปียกหมดเลยนะครับ ก็หลายวันแล้วก็เลยทำให้ต้องนำผ้าเหล่านั้นมาขายโละขายถูกๆนะครับ ตอนนี้โอ๊ตมาจอดอีกร้านหนึ่งนะครับโซนนี้ก็เปิด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นขายส่งดอกไม้นะครับ แล้วก็มีช่อดอกไม้ นะครับ แล้วก็ขายส่งแบบ ดอกดาวเรือง นะครับ หรือว่าดอกคำปูจู้ ตอนนี้นะครับสิ่งที่โอ๊ตอยากจะได้ก็คือดอกไม้ เป็นดอกข้าวพรรษาดีไหมมัดเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้จะมีดอกข้าวพรรษาแต่ถ้าเราอยากได้ดอกไม้ถูกๆนะครับ ก็จะเป็นชาวเขามาขายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งติดริมน้ำปิงนะครับ ก็จะมีชาวเขาที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกดอกไม้นะครับ มาจากบนดอยเลยนะครับ มาทุกวัน แต่โซนนี้จะขายเฉพาะกลางคืนนะครับ พอขายเสร็จช่วงเช้าก็เก็บกวาดสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เพราะที่นี่เป็น เหมือนกับเป็นสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งเป็นลานสาธารณะ ก็จะมีดอกไม้ที่ขายประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนว่าจะซื้อดอกไม้อะไรดี นะครับ เพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราเอาไปแต่งบ้านนะครับ หลับกันแล้ว นะครับ แม่แม่ก็หลับ เดี๋ยวอุ้ยยาวนะครับ มีร้านขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือบางวันนะครับ ก็จะมีรถจอดขายก็มีนะครับ แบบจากอำเภอแม่ริมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ แม่แม่มาจากอำเภอแม่แจ่มนะครับ ดอยแม่แจ่ม นะครับ เราซื้อร้านที่เขายังไม่นอนเอ้ย นอนหรือเปล่า มีอะไรอย่างพ่องครับ <laughs> เดี๋ยวกันเนอะ อันนั้นเป็นของร้านนั้นกะครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นร้าน
อ๋อเปิดรับแล้วจะซื้อร้านที่เปิดตื่นเนี่ยแหละ อันมาเท่าไหร่ครับ
ขาย 50 บาทค่ะ
50 บาทมีมันน้อยก็มี
มีใบหวาน
ดอกอื่นก็
มีใบหวานสี ต้นก็สีชมพู
อ๋อ50 บาทหมดเลย
ค่ะ
เนาะ50 บาททุกอัน อันนี้ละครับดอก
ดาวกระจาย30
ดาวกระจาย30 บาท เอาดาวกระจายแล้วกันหนึ่งอันนะครับ ได้เยอะก็ เยอะเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมี เป็นดนตรีนะคะ เป็น ร้านอาหารนะคะ เป็นผับ and restaurant นะครับ ก็จะมี หลายร้านเช่นเยอะเช่นกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เอ๊ะ จริงๆแล้วมีตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ปิดนะครับ เพราะตอนที่โอ๊ตอัดคลิปนี้นะครับ ก็ เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ โอ้ น้ำป่าไหลหลากนะครับ ซึ่ง น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับโอ๊ตก็เห็นว่าน้ำท่วมหลายๆจังหวัดนะครับ มีน้ำท่วมจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่านนะครับ ที่น้ำกำลังท่วมนะตอนนี้นะครับ ก็เห็น นายกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มูลนิธิ เห็นพี่ฝันดีพี่ฝันเด่นนะคะ ไป ช่วยที่อำเภอแพร่จังหวัดแพร่ด้วยนะครับ ก็ขอนะครับ พี่น้องนะครับให้ปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวของโอ๊ตเองนี้จะ ถ้า ที่ไหนนะครับ ต้องการเสื้อผ้ามือสองเดี๋ยวโอ๊ตจะ ได้รวบรวมนะครับ ส่งไปฝากถ้ามี ถ้าเป็นเหมือนกับ มูลนิธิใดๆในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะได้ไปสมทบเนาะ ช่วยกันนะครับเนาะคนไทยก็ช่วยกัน ถ้ามีเกิดเหตุการณ์อุทกภัยแบบนี้นะครับ ตามข่าวเลย นะครับ คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คในช่วงกลางวันดูว่า น้ำมันจะแบบขึ้นมากกว่านี้ไหม น้ำจะ เป็นสีอย่างไรนะคะพรุ่งนี้โอจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โอ๊ตได้ดอกไม้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ